ณ ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มออกมามากมาย ในผลิตภัณฑ์นั้นก็ต้องมีบรรจุภัณฑ์ประกอบไปด้วยขวดน้ำ และฝาขวดน้ำ ที่จะเป็นขยะในอนาคต เราจึงเล็งเห็นถึงการรีไซเคิล ฝาขวดน้ำที่เป็นพลาสติก PET นั่นคือสามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการหลอมใหม่ทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ได้ ทางทีมเราจึงคิดว่าควรเป็นผลิตภัณฑ์ใดที่เหมาะสมและมีความเป็นไปได้ในการทำมันขึ้นมา จึงเกิดไอเดียที่จะทำเคสโทรศัพท์แบบ hard case ที่มีความแข็งแรงทนทานตรงกับคุณสมบัติของพลาสติก PET ที่มีความแข็งแรงทนทานและไม่เปราะแตกง่าย และยังสามารถใช้สีที่มีอยู่แล้วของฝาขวดน้ำมาทำเป็นสีของเคสโทรศัพท์ต่างๆได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์เคสโทรศัพท์ของเรามากับสโลแกนที่ว่ารักโลกไม่ต้องจ่ายแพง เราจึงอยากทำเคสโทรศัพท์ที่แฝงไปด้วยคุณภาพ ราคาไม่แพง และรักโลก ราคาต่อชิ้นตกอยู่ที่ สามสิบบาท โดยจะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ไอ จี Twitter และขายผ่านทางแพลตฟอร์มซื้อของออนไลน์ต่างๆ โดยจะมีการจัดกิจกรรมส่งฝาขวดน้ำให้กลายเป็นเคสมือถืออีกด้วย คู่แข่งของสินค้าของเราคือเคสมือถือที่อยู่ทั่วไปในท้องตลาด แต่สินค้าของเรามาจากวัสดุที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน และสามารถรีไซเคิลได้ แถมยังช่วยลดขยะภายในโลกของเราอีกด้วย ต่างจากสินค้าที่อยู่ในทั่วไปตามท้องตลาด ที่เป็นการสร้างพลาสติกขึ้นมาเอง และสินค้าของเราราคาถูกกว่าสินค้าในท้องตลาด เป็นทางเลือกให้แก่คนที่อยากรีไซเคิลและรักโลก ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราคือบุคคลที่มีมือถือและต้องการผลิตภัณฑ์แบบใหม่ คุณค่าของผลิตภัณฑ์เราคือการทำมาจากสินค้าทั่วๆไปในชีวิตประจำวันที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันสามารถรีไซเคิลได้ แต่เราไม่สามารถเห็นภาพของมันได้อย่างแท้จริง เคสโทรศัพท์มือถือนี้เป็นหนึ่งในการรีไซเคิลที่จะทำให้ทุกคนมองเห็นภาพของการรีไซเคิลได้อย่างชัดเจน
สวัสดีครับ ผมนายอรรถสิงห์ สิงห์ขจรวรกุล รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาสิ่งแวดล้อม ผมเป็นคนค้นหาข้อมูลในผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิริวัฒน์ จันแก้ว รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งศูนย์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 แปด อยู่วิทยาลัยนานาชาติสาขาสื่อสร้างสรรค์และเทคโนโลยีครับ เป็นคนทำแอนิเมชันและสื่อชิ้นนี้ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ